ป๋าต๊อบเล่าจุดพีคที่ต้องเลิกยาเสพติดห่วงปีใหม่ถึงขั้นเตรียมทำพินัยกรรมให้ เป็นคู่รักที่ใครๆก็อิจฉาสำหรับป๋าต๊อบปติญญาและปีใหม่สุมนรัตน์ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็จับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคกันมามากมาย โดยเฉพาะแรงกดดันของสังคมในยุคนั้นที่ตราหน้าสาวปีใหม่ว่าคบป๋าต๊อบเพราะรวย อีกทั้งเพื่อนรอบข้างและคนในครอบครัวของสาวปีใหม่ก็ไม่สนับสนุนความรักในครั้งนี้สักเท่าไหร่ ล่าสุดทั้งสองก็ได้ควงคู่กันมาเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวผ่านรายการคุยแซบโชว์พร้อมย้อนเล่าปมในอดีตของป๋าต๊อบที่เคยโดนคนขับรถข่มขืนตอนอายุประมาณ 11 ขวบจนตั้งท้องและได้ทำแท้งพอที่บ้านรู้เรื่องก็ส่งไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เห็นว่าวางแผนจะซื้อบ้าน ปีใหม่ ซื้อแล้วค่ะ บ้านเป็นชื่อใคร ป๋าต๊อบกำลังจะโอนตอนแรกยังไม่ได้สมรสเท่าเทียมพี่คิดว่าถ้าโอนจะใส่ชื่อปีใหม่เพราะถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมาเขาจะได้มีหลังคาคลุมหัวก็คิดอย่างนั้น จริงๆคุณพ่อคุณแม่พี่ต๊อบรักปีใหม่ ป๋าต๊อบแต่เขาไม่ได้เป็นภรรยาเขาไม่ได้เป็นคนตระกูลถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาไม่มีอะไรผูกมัดเขาอยู่กับเราทั่วชีวิตแล้วถ้าเราเสียไปแล้วถ้าเขาอยู่ไม่ได้เขาอยู่ไม่สบายอีกเลย หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้เราก็ต้องดูให้เขาจนกระทั่งเราไม่มีลมหายใจถึงขนาดเซ็นพินัยกรรมเลย ป๋าต๊อบพินัยกรรมเตรียมทำไว้แต่มีสมรสเท่าเทียมก่อนเลยไม่จำเป็นต้องทำแล้ว เห็นว่าก่อนหน้านี้มีความไม่สบายใจถึงขั้นไปดูหมอดูว่าใครจะเป็นคนไปก่อน ปีใหม่หมอดูดูแล้วแต่เผอิญว่าเขาทักมาว่าใหม่ตายก่อนที่เขาทักเพราะกลัวว่าพี่ต๊อบจะตรอมใจตามเขาเลยบอกไว้ก่อนให้ฝึกทำใจไว้นะไม่อยากให้เขาทำใจไม่ได้แล้วมันเป็นแบบนั้น พี่ต๊อบเขาเคยพูดคำหนึ่งว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับใหม่เขาขอไปก่อนเพราะเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีใหม่ ปีใหม่ใช่เขาเป็นคนแบบนั้นเรารู้เลยว่าเขาอยู่ไม่น่าไหว ป๋าต๊อบคงจะคิดถึงเขานั่นแหละ เสือต๊อบลงเอยแบบนี้ได้ยังไง ป๋าต๊อบมันเป็นพรหมลิขิตถ้าวันนั้นพี่ไม่ตัดสินใจออกจากบ้านเพื่อไปถ่ายรายการพี่ก็ไม่เจอใหม่แล้ววันนั้นโอกาสที่จะเบี้ยวรายการมีเยอะมากเพราะไม่ไหวเมามากไม่อยากออกจากบ้านตอนนั้นพี่เพิ่งเลิกกับแฟนด้วยพอออกก็เจอเลย กว่าจะมีชีวิตที่โอเคทั้งคู่ฝ่าฟันแรงกดดันของสังคมในยุคนั้นมีคนว่าใหม่คบป๋าต๊อบเพราะรวย ปีใหม่ จริงๆช่วงนั้นของชีวิตช่วงที่ใหม่เจอเขาเป็นช่วงที่พีคที่สุดทั้งเรื่องการงานทุกอย่างแล้วก็มาเป็นเรื่องของความรักตอนนั้นเลือกเส้นทางความรักก็เลยตกไปในหลุมของนรก เหมือนเราเลือกไปแล้วเราก็ตายไปตรงนั้นทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้สนใจสังคมรอบข้างเลยเพราะมันไม่ได้มีหัวไปฟังตรงนั้นไม่ได้ดูคอมเมนต์ไม่ได้ฟังคำคนแค่ปัญหาที่มันอยู่ตรงหน้าเราเยอะมากตลอดเกือบ2 ปี เราอาจจะปาร์ตี้กันเยอะไปเขาก็เลยบอกเสียดายของ ป๋าต๊อบไม่เห็นเสียดายเลย ปีใหม่ใหม่ไม่เสียดายเลยที่เลือกเขาเขาไม่ได้มีแค่เงินเขาไม่ได้มีแค่ความรวยตรงนั้นคนรวยมีเยอะแยะเต็มไปหมดมันไม่ใช่แค่นั้น ป๋าต๊อบจริงๆกัดก้อนเกลือกินสมัยนี้มีน้อยมากแล้วนะคนเราต้องมีอาชีพคนเราต้องมีความรู้คนเราต้องมีความสามารถ ไม่ใช่นั่งไปเรื่อยๆมันก็ไม่ใช่ปัจจุบันเราจะเลือกใครสักคนเราต้องเลือกว่าคนนั้นเขามีครบแล้วเขา support เราได้ไหมมันเป็นเรื่องธรรมดา เห็นว่าช่วงแรกคบกันคุณพ่อคุณแม่ของคุณปีใหม่ไม่สนับสนุน ปีใหม่ใหม่ก็เลยค่อนข้างพลิกไปเลยจากดีคือแย่ไปเลยเพื่อนคนรอบข้างทั้งคนในวงการและนอกวงการก็จะไม่สนับสนุน ป๋าต๊อบที่เขาเข้ามาในชีวิตพี่เหมือนโดนกำหนดไว้ว่าเขาจะต้องแย่อย่างนั้นเพื่อให้พี่เห็นว่าในสิ่งที่พี่ทำอยู่พี่ทำให้เขาแย่แบบนั้นพี่ไม่ได้แย่คนเดียวมีผู้หญิงที่เขาใส่กำลังดังเลยเอาชีวิตมาฝากไว้กับเรา แล้วเขาตกเพราะตัวพี่เองเลิกใช้ยาไม่ได้ถ้าพี่เลิกใช้ยาได้ทุกอย่างก็จบพี่ก็เลยเลิกพยายามจะหยุดตั้งแต่วันนั้น เพราะผู้หญิงคนนี้ ป๋าต๊อบใช่ ปีใหม่เพราะถ้าเขาไม่เลือกตอนนั้นหนูก็ตาย ป่าเล่าเรื่องนี้สั้นๆหน่อยจุดพีคที่ทำให้ป่าเลิก ป๋าตอบพี่ชอบเขาตรงเสียงหัวเราะตอนแรกที่เจอพี่ไม่รู้ว่าปีใหม่เป็นใครพี่ไม่รู้ว่าเขาดังแค่ไหนรู้แค่ว่าผู้หญิงคนนี้เสียงหัวเราะเขาสดใสมากเขาทำให้พี่มีความสุข แล้วหลังจากที่เขามาอยู่กับพี่ได้สักพัก พอเมาพี่ไม่เคยได้ยินเสียงหัวเราะเขาอีกเลยตัวยาเสพติดกับสิ่งที่ทำมันทำให้เสียงหัวเราะอันนี้หายไปแล้วพี่ก็เฝ้ารอหามีอยู่วันหนึ่งคุยกันที่รักว่าใหม่เขาว่ามันต้องเป็นเพราะยานี้แน่ๆหลังจากวันนั้นก็เลยมีจุดเปลี่ยนพี่ก็คิดว่ามันเป็นเพราะยานี้แน่ๆเลิกยาอันนี้กันไหมเพราะไม่อยากเสียเขาไปทุกอย่างคือการแลกเปลี่ยนเราต้องแลกเปลี่ยนสิ่งนี้เพื่อที่จะได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่อันนี้ก็จะเอาอันนี้ก็จะเอา หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นส่วนที่ทำให้พี่ต๊อบเป็นแบบนี้ นั่นคือเรื่องอะไร ป๋าต๊อบตั้งแต่อายุ 11 โดนข่มขืนโดนคนขับรถพาไปเที่ยวไปโรงเรียนพ่อแม่ก็มัวแต่ทำงานหาเงินกลัวว่าเราจะไม่มีกินเพราะว่าแกจนไงก็ทำงานหาเงินตลอดเวลาให้คนขับรถไปส่งไม่เคยได้ดูขากลับมันก็แวะ พี่ไม่รู้นะว่านานแค่ไหนพี่จำไม่ได้พี่ไม่มีความจำช่วงนั้นเลยแค่มีความรู้สึกเฉยๆว่ามันแปลกๆมันรู้สึกไม่สบายตัวแล้วไม่รู้จะบอกใคร